ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย
มาเบิงอีกโคมหนึ่งพี่น้องบัตตานี่นะครับนี่ ตัวนี้แม่ลูกคือกันนะครับ แม่สูงเท่าไหร่นี่แม่เพ้น
ร้อยสี่สิบหกจ้ะ
ร้อยอู้คือสูงแท้ แต่ว่าติดโค้งเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าลูกหีดนม สูงร้อยสี่สิบหกเลยบ่
แม่นค่ะ
นี่เป็นงัวลูกแรกเลยบ่นี่
ลูกแรกค่ะ
เป็นงัว เอฟ หนึ่ง บ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งโอ้มีใบ F ใบจด เป็นงัว เอฟ หนึ่ง พี่น้องตัวนี้นะครับนี่ สีสันวันนะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาติเรื่องจ่อยเด้อเพราะงัวเลี้ยงลูกนะครับผู้ใดติเรื่องจ่อยในพิษกับผมโลดงัวเลี้ยงลูกผู้ใดบ่จ่อย <laughs> งัวเลี้ยงลูกตัวใดบ่จ่อย <laughs> แม่นบ่พ่อเนาะนี่ นี่ ลูกของล็อกโคหกหกแปดนะครับงัวอยู่นี่ดูแลอย่างดีได้กินอาหารเบิด เดือนละบ่แม่นน้อยๆสอบนะครับมีหญ้าสดให้กินมีเฟืองให้กินดูแลดีตลอดแต่ว่าเป็นธรรมดาของงัวเลี้ยงลูกนะครับสูงร้อยสี่สิบหกอีกต่างหากนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้อง เอาเบิ่งแข้งเบิ่งขา นะครับนี่ ตัวนี้เพราะเอาตาลูกลูกให้มาเบิ่งว่าสันอยู่บ้านใดนะตา บ้านใดนะ
บ้านอุโมงค์
โอ้มาเอาเด้อนี่นี่นี่ ครับนี่มาเอาใกล้นี่นี่ใกล้ๆกันนี่มาเอา นี่ ลูกมั่นนี่ ลูกมั่นเป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด พี่น้องปื้ยยืนไหม ปาดคือยืนงามแท้ ลูก เค เอฟ หกแปด พี่น้อง คืองามแท้ตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อลูกลูกนะครับนี่ ลูก เค เอฟ หกแปด แม่กัดแดงแป๊ดนะครับลูกก็สีเข้มเบิ่งกระทูขานะครับ เบิ่งข้อขานะครับ เบิ่งเครื่องเบิ่งลึงนะครับนี่ แม่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับลูกล็อกโคนะครับแต่ว่าลูกนี่เป็นลูก เค เอฟ หกแปด เกิด สิบสาม สิงหาหกเจ็ด เกิดสิบสามสิงหาหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเมื่อนี่ สิบสองบ่ มื้ออื่น happy birthday ครบสี่เดือนพี่น้อง <laughs> มื้ออื่น happy birthday ครบสี่เดือนเลยเลยลูกหกแปดตัวนี้ เท่าไหร่นะสามหมื่นห้าบ่
<chuckles> บ่ สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ด <laughs> ทำราคาผิด
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพี่น้อง
ค่ะ
แม่สูง
แม่สูงร้อยสี่สิบหกจ้ะ
ร้อยสี่สิบ หกงัวลูกแรกนะครับ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ นี่เป็นโค้มสุดท้ายแล้วมั้งเนาะแม่เพ้นแม่นบ่
แม่นค่ะ
ที่เป็นโค้มนะมีอยู่สามชุดเนาะนี่
สามสูตรสี
มีอยู่สามชุด่
สี่สูตรค่ะ
เออโอ้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งแล้วเฮาเฮ็ดเมื่อวานนี้
สี่ ห้ากับสูตรเฮ็ดหมู่บ้าน
อ่าอ่าเอาเฮาเฮ็ดจักชุดแล้วมื้อนี้นะ
หาเฮ็ดหนึ่งสองสามนี่นี่นี่สูตรที่สี่
เอาเฮาเฮ็ดชุดที่สี่แล้วบ่มันคือไวแท้บ่
แม่นจ้ะ <laughs> นี่สูตรที่สี่แล้วคมที่สี่แล้วจ้ะ
โคมที่สี่แล้วนะครับนี่เอาแบบกระชับกระชับเลยนะครับ ลูก เค เอฟ หกแปด มืออื่นครบสี่เดือนนะครับนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ ส่วนตัวเมียนะครับเออส่วนส่วนตัวแม่นะครับ เป็นลูกล็อกโคนะครับหกหกแปดนะครับ จดเอฟเรียบร้อยนะครับ ตัวผู้กะแนวนี้กะเฮ็ดเขาเอาแล้วก็เอาไปอัดหัวอาหารนะครับรับผสม แถวบ้านได้เลยนะครับนี่คือ ความงามบ่แพงงัวเลือดรอยเลยนะครับนี่ขณะเอาไปอัดดีๆนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งท่ายืนไหม มักแม้ตัวนี้ก็มักอีกแล้วนะครับนี่ เอาละต้องได้จักตัวละผมนะสามสามตัวนี่ คันบ่มีผู้ใดเอาอีกจักเดือนสองเดือนนี่เอาคักเลยตัวนี้ มักอยู่มักอยู่ตัวนี้นะครับนี่ สี่หมื่นเจ็ดพี่น้อง กะชุดเป็นโค้มมืดแล้วเนาะแม่แม่เพ้นเนาะ
จ้าสุดเป็นโคมหมดแล้ว
ชุดเป็นโค้มมืดแล้วแม่บ่ท่านได้สมเพราะลูกยังน้อยนะครับนี่
จ้า
เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่คักๆอีกนะครับเดินมาหาอยากให้ถ่ายรูปอีกบ่นี่เอา ราคาก็บอกไปเบิดแล้วรายละเอียดบอกไปเบิดแล้วนะครับ ต่อรองเอานะครับ ต่อรองเอากะคุณสไปเบอร์โทรใดแม่เพ้น
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
สองสี่ศูนย์เจ็ด
สองสี่ศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ต่อรองเอาเองเอ้า อยากไปอยู่หน้ามีหรือละตัวนี้นะ มานี่สิลูกมานี่สิ ลูกหกแปดพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งดากมันพี่น้อง นี่ละง่วงงามเอา คัน ถึกสเปคผมนี่ ผมบอกว่างามโลดง่วนนั่นอันเมื่อวานมีพ่ออยู่เดชมาบอกคนอยู่เดชบ่
แม่นอยู่ค่ะแม่น
โอ้แล้วว่าเบิ่งเลาะเป็นเลาะ
แม่นค่ะแล้วเบิ่งรอเป็นรอแล้วเราสนใจงัวเถิก
โอ้แล้วสนใจงัวเถิก
<laughs> ไปเป็นพ่อพันธุ์
เดี๋ยวจึงจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์อัน เราก็สิเบิ่งประจำตัวแล้วว่าได้ ซื้องัวจากคลิปไปตัวนึงบอกแล้วว่า
แม่นแม่นค่ะแม่น
โอ้จักซื้ออย่างดอกเราบ่ได้บอกไว้นะครับ
<laughs> จ้า
แล้วสิกลับมาอีกอยู่บ่ล่ะ
แล้วสิกลับมาอีกอยู่ดอก
แล้วสิกลับมาอีกอยู่นะครับขอบคุณ ทุกท่านเด้อติดตามเป็นกำลังใจนะครับข้อมูลต่างๆบอกเบิดแล้วราคาต่อรองกันเอาเองพบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ